สวัสดีครับ พบกันนะครับกับรายการ ปัญหาแบบนี้แก้ไขได้สไตล์ครูเจตนะครับ วันนี้เป็นเรื่องของรีโมททีวี หรือรีโมทแอร์ต่างๆนะครับ รีโมทมีปัญหาคือกดแล้วไม่เปลี่ยนช่อง หรือถ้าเป็นรีโมทแอร์ ก็ไม่สามารถเปิดแอร์ได้นะครับ ทุกคนเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ใช่ไหมครับ คือบางท่านเปลี่ยนถ่านแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนแล้วก็ยังใช้ไม่ได้ ลองใช้วิธี นี้ดูนะครับ อุปกรณ์ก็คือมีดคัตเตอร์นะครับ มีดคัตเตอร์ ผมนำตัวอย่างรีโมทที่มีอาการเปลี่ยนถ่าน แล้วใช้ได้นะครับ ก็คือแบบนี้ครับ จะมีแสง ติดเห็นไหมครับ ซึ่งสายตาคนเรามองไม่เห็นนะครับ ลองใช้ส่องกล้องดูนะครับ แล้วอย่างตัวนี้นะครับ เป็นรีโมทที่เสียนะครับ อาการเสียนะครับ แกะถ่านออกนะครับ แกะถ่านออกนะครับ จะสังเกตว่า ตรงที่ใส่ถ่านครับสปริงกับ ตัวเชื่อมจะมีสนิมอยู่เราก็ใช้ คัตเตอร์ขูดสนิมออกนะครับ ขูดสนิม ตรงที่ เป็นโลหะเนี่ยครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ถ่านเข้าไปนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ลองกดดูครับ ลองทุกปุ่มดูนะครับ พอติดก็คือปกตินะครับ สำหรับวันนี้นะครับ คิดว่าจะเป็นประโยชน์ ต่อคนที่ใช้รีโมทนะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับ ขอบคุณครับ